นะครับผม หน่อย เอฟ ซี Music Audio นะครับ ก็เอาเต่ามาปล่อยแล้วนะครับ บ้านหัวช้าง แต่ก่อนก็มาปล่อยนี่แหละครับ หลายตัวอยู่นะครับ แล้วก็แต่ก่อนจะเป็นตัวเล็ก แล้วก็จะเป็นตัวใหญ่สองตัว แล้วก็ตัวนี้อีกนะครับ อีก อีกสองตัวอยู่นู่นนะครับ บ้านเอ่อ ทางไปจะตึกนะครับผม นี่ครับเขาก็ยังจะไปแล้วนะครับ หัวใหญ่อยู่นะครับ หัวใหญ่ หัวใหญ่เติบอยู่ นะครับ องค์ใหญ่ ไปไปหาเนื้อคู่ องค์ใหญ่อยู่นะครับ ก็ให้โชคดีขอให้ เอ่อ ขอให้สมความความปรารถนานะครับ ที่ตัวเองที่ต้องการนะครับผม หนองก็ อีกฝั่งหนึ่งก็หนองใหญ่นะครับ หนองนั้นยังทำเขายังขุดคลองใหม่นะครับ บ้านหัวช้างนะครับ หนองนี้ก็จะ เอ่อนี่พอดีนะครับ ไป ลงไปแล้วครับ หายจ้อมเลย สวัสดีนะครับหน่อย เอฟ ซี Music Audio ก็เอาเต่ามาปล่อยนะครับ วันนี้ก็ขอให้มี โชคมีลาภขอให้สมความปรารถนาขอให้มี สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ขอให้เจอเนื้อคู่ มหาเศรษฐีนะครับ